วิธีการรักษาสิทธิ์สำหรับนักธุรกิจที่มีตำแหน่ง บี โอ และ ซี อี โอ ในทุกๆเดือนจะต้องทำการรักษาสิทธิ์เพื่อให้ได้รับ cashback จากทีมขาย โดยการรักษาสิทธิ์นั้นจะมีระยะเวลา สามสิบ วันนับจากวันที่ซื้อ เมื่อครบ สามสิบ วันแล้วจะต้องทำการซื้อสินค้าใหม่เพื่อทำการรักษาสิทธิ์อีกครั้ง และการรักษาสิทธิ์จะต้องซื้อสินค้าอย่างน้อย สอง ชิ้นขึ้นไป และเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดด้วย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลือกสินค้าให้ถูกต้องกันเลยค่ะ เมื่อผู้ใช้งานอยู่ที่หน้าแรก ให้เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง แล้วคลิกที่ปุ่มโปรรักษาสิทธิ์หรือ Cashback แอปพลิเคชันจะแสดงสินค้ารักษาสิทธิ์ทั้งหมด จากนั้นทำการเลือกสินค้าได้เลยค่ะ หรืออีกวิธีให้ผู้ใช้งานกรอกคำว่าโปรรักษาสิทธิ์ในช่องค้นหา แล้วเลือกสินค้าที่ต้องการ เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ให้ตรวจสอบสถานะที่เมนูบัญชีอีกครั้ง แล้วแอปพลิเคชันก็จะแสดงวันคงเหลือให้นั่นเองค่ะ สำหรับผู้ใช้งานท่านใดไม่ได้ทำการรักษาสิทธิ์ Cashback จะถูกวิ่งข้ามไปหาคนด้านบนที่ทำการรักษาสิทธิ์ อย่าลืมรักษาสิทธิ์กันด้วยนะคะ